มื้อนี้มืดครึ้มฝนตกรินพี่น้อง บรรยากาศดีดี แดดบ่เห็นตะเว็นบ่ส่อง เพราะว่าพายุกำลังเข้าเนาะ แม่นมาฮอดลาวแล้วบ่มื้อนี้ ฝนตกรินปอยๆ สบายดี สบายดีตอนสวยเด้อทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะ ตอนนี้ทุ่งนากำลังเป็นสีเขียว ลมพัดวอยๆ อากาศเย็นๆ อันนี้สิเป็นฝั่งนาปาลี แนมไปทางใดก็เป็นสีเขียวขจีเบิดเลยเนาะ ช่วงนี้ข้าวกำลังขึ้น น้ำในนาไฮ่ใหญ่เฮา ข้าวมันเริ่มแก่แล้วเนาะ มันก็เก็บน้ำได้ ผาแยงกับปลาน้อยก็อ้อมอยู่ฝั่งเดียว <laughs> ว่าสิพากันมาตัดหญ้าในคันนี้ออก พังเบิ่งมื้อแลงเนาะ มื้อวานสองมื้อก่อนน่ะตัดอยู่ในคันไถนาน่ะกับอีพ่อ คันนาตะกร้า ป๊าดโถ พระเอกคือนอนสูงแท้ ลงมาไว อีแม่สิปล่อยคอนะ ลงมาลูก โอ้ย ไผบอกให้บักหล่าขึ้นไปนอนในหั้น แม่เห็นแล้วปล่อยคอเด้อ ปลาก็เอาขี้งัวมาถอกไว้ให้มัน แต่ว่าฝนตกแล้วมันบ่ฮู้ว่าอันใดปลาอันใดหยังเนาะ แต่ว่าส่วนเอาอันก้านหมากพร้าวกับใบหมากหุ่งลงไปให้หอยพี่น้อง พุ้นแหละ ค่ำๆ จั่งสิมาส่องเบิ่งอีก เอาไว้อยู่แจนี่ แล้วก็วางหั้น แล้วก็แจทางพุ้นเนาะ คันเห็นเขาเจ้าขายหอยจูบก็จั่งสิซื้อมาปล่อยใส่อีก อยากได้อยู่ ถามอ้ายอาจ แต่เก่าหนองลาวหลายๆ เนาะ หอยจูบ สิเอามาปล่อยใส่นาไฮ่ใหญ่ไว้ ป๊าด มันบ่ได้มีปล่อยๆ แต่ฝนเด้พี่น้อง ลมก็แฮงอยู่เด้นะ สังเกตเบิ่งต้นไม้ ลมแรงพายุเข้า เรื่องเย็นนะเย็นจนหนาว แต่ว่ามันก็น่ากลัวคือกัน มื้อนี้สิพาทุกคนมาหลกหญ้านำแม่ใหญ่ลุน นา 3 ไฮ่นี่มันเป็นตากล้า น้ำบกพัดว่าเกิดหญ้าขึ้นมาเต็มอยู่พี่น้องเบิ่ง พู้น กำป้ำอยู่ทั้งต้นน้อยต้นใหญ่เห็นบ่ ดำนาแล้วปีใดก็คือ ต่อมาก็ต้องได้หลกหญ้าเนาะ ไฮ่เทิงน่ะแฮงหลายแท้หลายว่า แต่ว่าอีแม่หลกแต่หวาน ป้าเพิ่นอยู่นอก เพิ่นเลี้ยงงัว เรียบร้อย นี่คันแทนา เฮาตัดหญ้ากับอีพ่อมื้อก่อน ในระหว่างที่อีพ่อตัดหญ้านะ สาววันน่ะหลกหญ้านาไฮ่เทิงถ่า หากมื้อก่อนนะมันมืดแล้วก็บ่แล้วดอกพี่น้อง ยังเหลือไฮ่อีแม่หลกกับไฮ่ลุ่ม เบิดมื้อละมื้อนี้ เบิ่งติมันเบิดเวียกไปหาเห่างัวป้า ข้าวจนว่ามันบ่ขึ้นเฮ้ย ขนาดว่าอยู่ในตะกร้างามๆ แบบนี้ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อบ่แม่ ข้าวซุมเฮานี่บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อบ่ อ๋อ ซุมเจ้าเบิ่ง หญ้ากับข้าวนะท่อกัน แนมไปนะกำป้ำอยู่ บ่จักผักปอด บ่จักหญ้าหยังอีหยา อาชีพหลักก็คือเฮ็ดนา รองลงมาก็ถอนหญ้า ผู้เพิ่นน่ะเริ่มต้นแต่คันแทนาผู้มาให้เนาะ เอ้า อันน่ะบ่อนหลกพี่น้องเบิ่ง แนมไปบ่อนลาวหลกมันก็สิเห็นเป็นคลองเป็นคูข้าว แล้วคันบ่อนใดบ่ทันได้หลกนี่แนมไปก็บ่เห็นหยังเลยเนาะ นี่แหละ บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้า ต้องใส่มือหลกเอา เบิ่งติต้นหญ้านะ จนมันส่ำกันกับข้าว อันนี้นะคือหญ้าเด้นี่ มีสารพัดแนวหญ้า เบิ่ง หญ้านี่ จนว่างามกว่าข้าวอีก ซุมเจ้าเอ้ย ผู้ ข้าวหาบ่ขึ้น หญ้านะขึ้นนำหลัง งามก่อนข้าวอีก ป๊าด หญ้าในคันนานี่นะคือหญ้าที่หลกขึ้นจากไฮ่นาเด้ทุกคนเบิ่ง สุดเล่ง บางคนสิสงสัยว่าเป็นหยังคือบ่เก็บไปให้งัว มันบ่ได้กินเด้อ เวลาหญ้าเฮาหลกขึ้นมานะ มันติดขี้ตมพี่น้อง ติดดินนะ มันบ่กิน คันตัดให้นะมันกิน งัวมันก็เลือกคือหยังนี่ มื้อนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเด้อ มาเด้อหลกหญ้าซุมเจ้า ครั้งแรกของปีดี แต่ว่ามันก็บ่ค่อยหลายเนาะ อยู่ในตะกร้ามีสามไฮ่ แล้วก็อยู่ทางลุ่มนี่อีพ่อลาวหลกไปนำแล้ว แต่เก่านะทั่วท่งแฮงเต็กกว่านี้ ไฮ่นาน่ะลมลม โอ้ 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 คันแม่นมีแต่หญ้าผักปอดมันก็สิถอนง่ายอยู่เนาะแม่เนาะ อันนี้เบิ่งติ ต้นจะคือข้าว มื้อนี้ได้เวียกได้งานเด้อแล้วเนาะ ลงมาหลกหญ้าซอยแม่ใหญ่หลุน บ่ว่าสิเป็นเครื่องปลูกของฝัง หรือสิเป็นข้าวเป็นน้ำ คันเฮาปลูกแล้วบ่คัว บ่ใส่ปุ๋นใส่ปุ๋ย บ่หลกหญ้าให้มันแบบซี้ ก็คือสิบ่ได้กินแหละพี่น้อง เบิ่งจากข้าวนาสวรรค์นี่เนาะ ดำแล้วตั้งแต่ดนๆ แต่ว่าข้าวนะยังบ่ทันได้แตกกกแตกกออยู่ หญ้ามันหุ้มกินสารอาหารเบิดแล้ว อันแนมไปเขียวๆ นี่ ส่วนหลายนะเป็นหญ้าหลายกว่าข้าวเนาะ ข้าวดำมาตั้งแต่ดนๆ น่ะ ยังบ่ใหญ่ บ่ค่อยสิแตกกกแตกกอ หญ้าที่เกิดนำหลังน่ะกอส่ำหัวนี่ หลกแล้วแนมไปจั่งเห็นแป้นเอิดเติด จั่งจะคือไฮ่นาข้าวแน่ แนมไปเขียวอุ้มทุ่ม เขียวขจีนะ ว่าแต่ข้าวงาม บัดได้แท้หญ้าหลายก่อนข้าวอีกเนาะ ว่าแม่นนาหว่านเอาโลด แนมหาคองดำก็บ่เห็น หลกไปเรื่อยๆ ดีแต่ปีนี้นะ หญ้านะมันก็สิมีอยู่สองสามไฮ่ในโนนนี่เนาะ อีกโนนหนึ่งก็มีบ่หลาย ปีที่แล้วนี่แฮ่งหลายกว่านี้ บรรยากาศก็ครึ้มๆ เหมาะกับการเฮ็ดเวียก คันแม่นหลกตากแดดนี่ก็อยากเป็นลมพู้นแหละเนาะ ได้ไฮ่หนึ่งก็คือขึ้นแหละ มันสวยมันเพล ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมง 10 โมงละ พอมันครึ้มนะเฮ็ดเวียกมันก็สิบ่เมื่อยแน่ ก็พอเฮ็ดอยู่ ฝนตกปรอยๆ ลมเย็นๆ บ่พอสิได้นอนดอกจ้า หาเวียกเฮ็ด แต่ละมื้อแต่ละเด คันแม่นช่วงนี้เห็ดยังออกกะหญ้าคือสิบ่ได้หลกอีกแหละ สิพากันไปหาเห็ดมื้อละสามเทื่อบ่ค่ำ ได้บ่ได้ก็มีแต่ไป มาหลกหญ้าเด้อจ้า ให้กินข้าวฟรีเด้อทุกคน สิต้ม มาหลกหญ้าเด้อทุกคน ระวังหญ้าถางตานะจ๊ะ โอ้ เจ้าเบิ่ง นี่กอข้าว พี้กอหญ้า โพดว่างาม มาญาดสารอาหารข้าวไปเบิด หลายโพดโพ นี่หญ้า โอ้ แล้วเบิ่งกอข้าว อันนี้ข้าวเด้อพี่น้อง มันสิได้กินข้าวอยู่บ่ มีแต่หญ้า สู้ๆเด้อแม่ ถุงมือก็บ่ใส่ เกิบบูทก็บ่ใส่เด้อฮะ ไฮ่นาน่ะล่มๆ พี่น้อง เหยียบน่ะล้มบัวเบี้ยบัวเบี้ย จนอยากล้มพู้นแหละ บัดนั้นหญ้าขึ้นเต็มเลย โอเคทุกคน คลิปนี้คือสิลาก่อนเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจสาววันเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป ไปแล้ว สบายดี พ้อกันคลิปหน้าจ้า มื้อนี้บ่ได้หาเงินเด้อ แต่ว่าได้เวียก <laughs> หลังจากที่หลกหญ้าออกไปก็คือจะได้ใส่ปุ๋ยเนาะ โอ้ ลมนี่เย็นคักขนาด